อีกคลินิกหนึ่งนะคะก็จะเป็นคลินิกกายภาพบำบัดนะคะอ่ารอบนี้มีคลินิกกายภาพบำบัดขึ้นทะเบียนมาใหม่หนึ่งแห่งนะคะก็มีการให้บริการนะคะซึ่งตอนนี้ กายภาพบำบัดความจริงมีมานานก่อนบัตรประชาชนใบเดียวเนาะก็ทยอยขึ้นทะเบียนกันมาแล้วนะคะ ซึ่งประกาศที่เกี่ยวข้องกับการจ่ายนะคะก็จะมีประกาศของสปชนะคะที่เรื่องของการจ่าย สำหรับหน่วยนวัตกรรมด้านการกายภาพบำบัดนะคะอยู่ในเอกสารประกอบการประชุมเนาะและก็อีกอันนึงนะคะเป็นประกาศของสภากายภาพบำบัดนะคะอันนี้เขาก็จะมีแนวทางการจัดบริการนะคะสำหรับหน่วยนวัตกรรมคลินิกกายภาพบำบัดไว้เลยนะคะอันนี้ก็ให้ศึกษาเพิ่มเติมควบคู่กันไปด้วยนะคะเพราะว่าเวลาเราประกาศเนี่ยเราจะมีการอ้างอิงนะคะประกาศสภาวิชาชีพที่กำหนดด้วยนะคะ ในเรื่องของหลักเกณฑ์การให้บริการนะคะกายภาพบำบัดนะคะให้บริการกับผู้ป่วยสิทธิ์ ยู ซี นะคะเป็นการให้บริการในผู้ป่วย ไอ เอ็ม ซี สี่ กลุ่มโรคนะคะก็จะมีผู้ป่วย stroke นะคะผู้ป่วย acute brain injury นะคะอันที่สามผู้ป่วย spinal cord injury นะคะแล้วก็กลุ่มที่สี่จะเป็นผู้ป่วยที่มีอายุตั้งแต่ห้าสิบปีขึ้นไปที่มีกระดูกสะโพกหักชนิดไม่ชนิดไม่รุนแรงนะคะอันนี้ก็มีการให้บริการนะคะและจะต้องมีการปิดสิทธิ์ด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งการให้บริการนี้นะคะเราก็จะมีการประเมินนะคะโดยให้บริการโดยผู้ประกอบวิชาชีพกายภาพบำบัดนะคะเท่านั้นเนาะแล้วก็มีการประเมินนะคะตามมาตรฐานวิชาชีพนะคะซึ่งก็จะเป็นผู้ป่วย ไอ เอ็ม ซี นะคะที่มีค่า อ่า เอ ดี แอล นะคะ Barthel Barthel เอ ดี แอล Index เนี่ยนะคะน้อยกว่าสิบห้าหรือถ้ามากกว่าสิบห้าเนี่ยจะต้องมี Multiple Impairment ร่วมด้วยนะคะอันนี้สามารถศึกษาดูในอ่า ซี พี จี ได้เลยนะคะซึ่งเป็นการให้บริการต่อเนื่องนะคะรวมกันทุกแห่งเลยนะคะหมายถึงรวมของทั้งโรงพยาบาลผู้ป่วยอาจจะรับบริการที่โรงพยาบาลด้วยเนาะนะคะมารับบริการที่คลินิกด้วยนะคะอันนี้เป็นการให้บริการต่อเนื่องไม่เกินยี่สิบครั้งนะคะภายในหกเดือนนับจากวันที่ผู้ป่วยพ้นเป็นผู้ป่วย ไอ เอ็ม ซี นะคะที่พ้นระยะวิกฤตตรงนี้นะคะ โดยที่มีอัตราการจ่ายสำหรับกายภาพบำบัดนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทต่อครั้งนะคะและมีการจ่ายเพิ่มเติมกรณีการให้บริการที่บ้านนะคะอันนี้จ่ายที่สองร้อยบาทต่อครั้งนะคะเบิกจ่ายผ่านโปรแกรม Disability Portal ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการให้บริการนะคะในในกลุ่มของผู้ป่วย เอ เอ็ม ซี นะคะที่คลินิกกายภาพบำบัดเนี่ยก็จะมีการให้บริการร่วมกับทางโรงพยาบาลในพื้นที่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการประเมินเนาะนะคะ ที่อันนี้ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เป็นรายละเอียดนะคะของอ่าของในส่วนของอ่า ซี พี จี ต่างๆนะคะ ซึ่งเรามีคู่มือ ซี พี จี ไอ เอ็ม ซี ต่างๆเนี่ยนะคะ อยู่ในเอกสารประกอบการประชุมแล้วในการประเมินในการพิจารณาการให้การรักษาต่างๆนะคะ ทีนี้ flow การดำเนินงานนะคะ ผู้ป่วยเนี่ยนะคะ เดิมเราให้มีการส่งต่อจากโรงพยาบาลเนาะปกติผู้ป่วย เอ เอ็ม ซี เนี่ยเขา admit ที่โรงพยาบาลเนาะโรงพยาบาลเขาก็จะมีการลงทะเบียนนะคะ หลังจากที่พ้นระยะวิกฤตเขาก็จะมีการให้บริการกายภาพบำบัดนะคะ ซึ่งเราวางระบบไว้แล้วนะคะว่าในกรณีที่มีการให้บริการที่คลินิกกายภาพบำบัดเนี่ยเครือข่ายสามารถส่งต่อผู้ป่วยตรงนี้มาให้บริการที่คลินิกกายภาพบำบัดได้นะคะ คลินิกกายภาพบำบัดก็จะมีการยืนยันการเข้ารับบริการให้บริการและมีการปิดสิทธิ์นะคะเนี่ยค่ะบันทึกแล้วมีการปิดสิทธิ์ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ก็จะประมวลผลการเบิกจ่ายตามระบบปกตินะคะ ซึ่ง หากอ่าหากไปเจอผู้ป่วยนะคะและอ่าหรือว่าคีหรือว่ามีผู้ป่วยเนี่ยมา walk in มาเลย ไม่ได้เกิดจากการระบบส่งส่งต่อจากโรงพยาบาลนะคะ คลินิกนะคะสามารถตรวจสอบประวัตินะคะ การเป็นผู้ป่วย เอ เอ็ม ซี ผ่านระบบได้นะคะ ก็จะเป็นไปตาม flow นี้เลยนะคะ ท่านสามารถศึกษาดูเพิ่มเติมเนาะเราสามารถตรวจสอบประวัติข้อมูลผู้ป่วย เอ เอ็ม ซี ได้นะคะ ประวัติการรักษาซึ่งหากถ้าไม่มีประวัติการรักษาไม่มีเอกสารอะไรนะคะ อันนี้นะคะขอให้นะคะอาจจะต้องส่งต่อผู้ป่วยส่งกลับผู้ป่วยนะคะ ไปรับบริการที่หน่วยบริการที่ที่เขารักษามาก่อนหน้านี้นะคะ เพื่อให้ส่งข้อมูลมาเนาะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยทางสภากายภาพนะคะ มีข้อกังวลถึงถึงมาตรฐานการดูแลรักษากลัวจะ loss ในเรื่องของการรักษาไปนะคะ ก่อนที่จะได้รับกายภาพบำบัดนะคะ อันนี้ศึกษา flow เพิ่มเติมได้เลยนะคะ ในเรื่องของการเบิกจ่ายนะคะ ปิดสิทธิ์นะคะ ยืนยันการเข้ารับบริการและปิดสิทธิ์ผ่านโปรแกรม New Authent และเบิกจ่ายผ่านโปรแกรม Disability Portal นะคะ ตามคู่มือนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อสื่อสารสำหรับอ่าสำหรับคลินิกกายภาพบำบัดทางช่องทางนี้ค่ะ ค่ะ ซึ่งสปสชเขตเราก็มีการทำเครือข่ายให้ทุกจังหวัดไว้แล้วนะคะ ก็จะมีอ่าโรงพยาบาลและคลินิกมามาพูดคุยกันนะ มีระบบส่งต่อสื่อสารกันอยู่ในกลุ่มนะคะ ให้เข้ากลุ่มไว้ก่อนนะคะ ให้เข้ากลุ่มไว้เนาะ ถ้าสมมติจะเข้ากลุ่มจังหวัดเนี่ยนะคะ ทักทักแอนมาส่วนตัวได้เลยค่ะ ส่วนของคลินิกกายภาพบำบัดนะคะ มีการกำหนดจำนวนนะคะ capacity ต่อวันร่วมกับสภากายภาพบำบัดที่ สิบสาม คนต่อวันต่อหน่วยบริการนะคะ ถ้าหากเกินก็มีต้องมีการยื่นข้อมูลนะคะ เพื่อพิจารณาตามศักยภาพนะคะ ตามระบบนี้นะคะสำหรับคลินิกกายภาพบำบัดก็ขอนำเรียนเพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อสงสัยสอบถามนะคะ ติดต่อผู้ประสานงานได้เลยขอบคุณค่ะ